เห็นหลายคนบอกว่าแบบ10เต็ม10ไม่หักอะไรเงี้ยคืออันนี้ก็คือพูดตามเนื้อผ้าเนาะเอาไปประกอบการตัดสินใจเอาแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี หลังจากสงกรานต์นะคะเนาะ ห่างหายไปนานมากกับเกม เพราะว่าช่วงนี้คือแบบว่าขาขึ้น feel แบบ feel ขาขึ้น ไม่ได้ขาขึ้นไปไกลบนหน้าผากนะ feel แบบขาขึ้นแบบทำงานแบบงงงงหาตังค์ซื้อน้ำหอมนั่นแหละ ก็เลยว่าอ่ะ ได้เลิกแบบทำคลิปสักทีหนึ่งได้เลิกงามยามดีในการถ่ายคลิปแล้ว วันนี้ขอเกริ่นหน่อยนะ เธอเห็นหน้าผากฉันปะตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย เป็นสิว สิวมันเริ่มแห้งแล้วล่ะ สิวมันเริ่มอันนี้ แต่ก่อนหน้านี้คือแบบเป็นผดสิวผดเต็มบริเวณกลางหน้าผากเลย แล้วก็มีตรงนี้เป็นสิวอักเสบ แล้วก็เริ่มจะหายแล้ว สืบเนื่องมาจากอะไรรู้ปะสืบเนื่องมาจากว่า เกมใช้ Salicylic Acid ตัววิตามิน B3 ตัวเนี้ยอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยตัวเนี้ยมันหมด ล็อตที่104เนี่ยมันหมดก็เลยสั่งมาใหม่
วัดได้เหี้ยมาก
สั่งมาพร้อมกับพวก เจลล้างหน้าโทนเนอร์ cleanser อะไรต่างๆนั่นแหละ ก็เลยสั่งมาใหม่เนี่ย ล็อตนี้เท่าไหร่นะ ล็อตนี้104แล้วก็ล็อตเนี้ย ล็อตที่7077เนี่ยหรือล็อตที่77เนาะ ใช้ไปสักพักรู้สึกว่าสิวเห่อขึ้นบริเวณหน้าขึ้นบริเวณหน้าผากเนี่ยแล้วก็ขึ้นบริเวณใต้คาง ถ้าสังเกตดีๆรอยดำก็ยัง แอบเห็นอยู่กรุบๆเนาะก็เลยว่าเอ๊ะทำไมเซรั่มมันไม่เหมือนกันก็เลยแบบทักไปถามเพจเพจก็บอกว่า มีการพัฒนาสูตรอยู่เรื่อยๆนะคะอะไรประมาณนี้เนาะเขาอ๋อแสดงว่างั้นเราคงไม่ถูกจริตกับสูตร ของเขาอะสูตรใหม่ของเขาที่เราสั่งมารอบที่3เนี่ยเพราะว่าเนื้อตัวเซรั่มมันจะเป็นเนื้อใสๆเลยเป็นเนื้อใสๆไม่มีแบบโมเลกุลแบบแคปซูลที่ว่าอะไรนะแตกตัว8ชั่วโมง แตกตัวได้8ชั่วโมงเพราะว่าล็อตที่104อ่ะมันจะเป็นเหมือนเกล็ดทรายเหมือนเม็ดสครับอ่ะเวลาเราใช้ลงบนหน้าเราก็จะแบบ ทาแล้วมันก็จะเหมือนแบบเหมือนผลัดเซลล์ผิวไปด้วยแต่ว่าตัวเกล็ดตัวนั้นนะมันเป็นส่วนประกอบสำคัญอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในตัวเนี้ยหลักๆแล้วคือเขาจะช่วยเรื่องควบคุมสิวลดหน้ามันลดการ ระคายเคืองจากสิวหรือแพ้ใดๆก็เลยแบบ ลองหยุดใช้นี่ไปก่อนแล้วก็แต่เราก็แบบยังใช้ตัว product อื่นๆของนางซึ่ง product อื่นๆก็คือไม่ทำให้เกิดสิวจริงๆวันนี้ก็จะมารีวิวอันนี้นะคะ Gravich Acnelogy Daily Routine นะคะตัวนี้ เห็นไหม เห็นแหละรู้ว่าเธอเห็นนี่เขาไม่มีส่วนผสมของ SLS หรือสารกันเสียนะคะเหมาะสำหรับfor acne and oily skin เหมาะสำหรับคนที่เป็น สิวหรือผิวหน้ามันนะคะปริมาณที่เขาให้มาคือ200 ml ซึ่งราคาที่เกมได้มานั้นจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ นะ จำไม่ได้จริงๆนะ เดี๋ยวเกมจะอ่านหน้าที่หลักๆของเขาให้ฟัง แล้วก็ความรู้สึกความประทับใจที่เกมได้รับนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกับตัวนี้แล้วกัน เพราะว่า ตัวอันเนี้ยเราเคยพูดไปแล้วทำคลิปไปแล้ว แต่ ถ้าจะให้พูดอีกคืออีกล็อตนึงนี่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ไปต่อกับเซรั่มตัวนี้แล้ว จริงๆ ขออ่านให้ฟังเลยนะคะ เจลล้างหน้าสูตรอ่อนโยนต่อผิวที่เป็นสิวนะคะ แล้วก็ปราศจาก SLS ทำความสะอาด ผิวหน้าอย่างล้ำลึก โดยไม่ทำให้ผิวแห้งตึง ดูแลปัญหาสิวด้วยอะไรเนี่ย Lysozyme เอนไซม์จากธรรมชาติชนิดความเข้มข้น มากกว่า 45,000 unit นะคะ แล้วก็ยังช่วยยับยั้งแบคทีเรีย C.Acne ที่ก่อให้เกิดสิว ยับยั้งการอักเสบ ป้องกันสิ่งสกปรก Anti-Biofilm แล้วก็ยังมีส่วนผสมของ ceramide ชนิดที่มีความจำเป็นต่อการเสริมสร้างป้อมปราการผิวให้แข็งแรงนะคะ คุณสมบัติที่เขาเคลมมานะคะ ก็คือทำความสะอาดผิวหน้าโดยผิวไม่แห้งตึง ลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย C.Acne ควบคุมความมัน ลดการระคายเคือง และผิวอักเสบบวมแดงนะคะ เหมาะสำหรับ ผู้ที่ผิวมันแล้วก็เป็นผิวเป็นสิว ผิวอ่อนแอ ผิวแพ้ง่าย ระคายเคืองง่าย ผิวหน้าตึงหลังล้างหน้า ผิวหยาบรูขุมขนกว้าง มีสิว อุดตัน ผิวหน้าไม่เรียบเนียน ผิวขาดน้ำ หน้ามันระหว่างวัน ประมาณนี้นะคะ คือคำเคลมของเจลล้างหน้าตัวนี้นะคะ ส่วน ingredient ต่างๆอ่ะ อยากให้ตัวเอง ถ้าตัวเองแบบ รู้พวกปัญหาของเรา เราอาจจะ คือขนาดไปโรงพยาบาลเรายังไอ้นี่เลยใช่ไหมว่า เวลาเราไปรับยาอะไร เขาก็จะถามว่า มีประวัติแพ้ยาอะไรไหม ซึ่งอ่ะ ถ้าเราไม่มีเราก็จะบอกว่าไม่มีค่ะใช่ไหม แต่อันเนี้ยก็คือใครที่รู้อยู่แล้วว่าเราแพ้อันนั้นอันเนี้ย ตัวเองลองไปอ่านใน ingredient ในส่วนผสมของเขากันว่า ฉันอาจจะแพ้ อะไรเดียวิตามิน B3 ก็ได้อะสมมตินะ ฉันอาจจะแพ้กรด ASA ก็ได้อะก็ลองไปอ่านดู ถ้ามันมีก็ไม่ต้องซื้อมาใช้ แค่นั้นเองเนาะอย่าเชื่อคำที่เกมรีวิวซะทั้งหมดนะ เพราะว่าเกมก็อ่านมาอีกทีนึง เอามาพูดให้มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะ บอกเลยนะว่าอะไรดีเกมก็บอกว่าดีอะไรไม่ดีเกมก็พูดตามสภาพตามความเป็นจริงอ่ะเข้าใจใช่ปะ เนาะแต่ที่เกมได้ทดลองใช้ไปแล้วเนี่ยคือ ก็ถือว่าโอเค ตรงคำเคลม ทุกอย่างที่ ตรงคำเคลมทุกอย่างที่เขาได้เขียนไว้ผิวหน้าเนียนนุ่มชุ่มชื่นไม่แบบไม่มันระหว่างวันไม่ถึงกับว่าไม่มีน้ำมัน ถึงมีน้ำมันบนผิวหน้าก็จริงแต่ก็ไม่ถึงกับหยาเป็นแบบหยาเป็นแบบ เข้าใจใช่ปะไม่ถึงกับหยาก่อนหน้านี้คือบอกเลยว่าแบบเกมใช้คู่กับ Gravich ตัวที่ว่าเป็นล็อตที่ ล็อตที่77เนี่ยใช้คู่กับล็อตที่77เนี่ยเฮ้ยทำไมสิวเราขึ้นวะนั่นแหละก็เลยแบบหยุดใช้ไปเลยคือแบบไม่เสียดายก็คือบอกเลยว่าอันไหนใช้แล้วแบบสิวขึ้นคือหยุดเลย หยุดใช้เลยพอกลับมาใช้เจลล้างหน้าตัวเนี้ยมันก็ค่อยๆ เหมือน เขาเรียกว่ายังไงทำความสะอาดผิวหน้าแล้วสิวมันก็ หายไปสิวมันก็ยุบไปก็หายไปก็จะมีแค่แบบตรงเนี้ยที่ทิ้งรอยดำไว้ ก็ใครที่อยากซื้อตามก็ลองเข้าไปดูอันนี้เกมซื้อใน Shopee นะเดี๋ยวเกมจะแปะลิงก์พิกัดที่เกมซื้อไว้ให้แล้วกันนะว่าใครจะไปซื้อตามก็เอาคลิปเกมไปประกอบการตัดสินใจเอาแล้วกันนะว่าแบบ เพราะว่าแต่ละล็อตเขาบอกเพราะเกมทักไปถาม Official ของเขาว่า เขาบอกว่า ในตัว Product ของเขามีการพัฒนาสูตรอยู่เรื่อยๆให้มันดีขึ้นแต่การพัฒนาสูตรของเขาอาจจะแบบไม่ดีสำหรับเกมก็ได้ตอน พอเปลี่ยนพอเขาเรียกว่ายังไงพอเปลี่ยนมาใช้ตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ดีอะไรอย่างนี้ ก็เอาคลิปเกมไปประกอบการตัดสินใจแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละถ้าเกมพูดอะไรขาดตกบกพร่องหรืองงงงวยอะไรไป ก็ขอกราบประทานโทษด้วยเพราะว่าไม่ได้มาอัดคลิปนานมากแล้วอะมากแบบ ไม่ได้มาแบบพูดแล้วรู้สึกว่าลิ้นแข็งๆดูแบบไม่เป็นธรรมชาติแต่เนี่ยคือธรรมชาติที่แท้จริงของฉันเลยคือแบบ ถ้าแบบห่างหายจากอะไรไปนานๆแล้วแบบเราจะไม่มีความแบบไม่เซลล์ไม่มั่นใจในตัวเองประมาณนี้นะคะก็ฝากไว้ให้คิดนะคะว่าใครอยากซื้อตามก็ตามลิงก์ไปข้างล่างเลยนะจ๊ะที่สำคัญใครที่ชอบคลิปแบบพูดอะไรแบบเรียวๆแบบ พูดตามเนื้อผ้าอะไรดีก็ว่าดีอะไรไม่ดีเราก็แบบบอกว่าไม่ดีอ่ะประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมด้วยนะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้แบบไม่พลาดคลิปใหม่ๆเพราะเดี๋ยวนี้เกมจะลงคลิปแบบไม่ค่อยจะแบบ เป็นเวเท่าไหร่หรอมั้งนั่นแหละต้องแบบขอกราบด้วยนะคะ ช่วย support เกมด้วยเนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย มัว